เจ้าสาว ลูกสาวแหวนคือ ตาแตกมาก
ก็ไม่
เป็นไงบ้าง moment
โฟกัสอย่าโฟกัสแหวนโฟกัสลูกก่อน
moment น่าสงสาร อ่ะ moment ถูกขอเนาะลิลลี่จ๋าเป็นไงบ้างขอแต่งงานจ้า
หนูว่าทุกคนอ่ะน่าจะเห็นคลิปกันอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนู คือหนูว่าหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่า หูดับมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย หนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนอ่ะถือร่ม Will Marry Me หนูยังไม่เห็นเลยพอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอ่ะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออก ร้องไห้แทน เป็น feel นั้นค่ะ
พี่ชินเขาบอกว่าลิลลี่เป็นคนเซอร์ไพรส์ยากมากแต่ก็ทำสำเร็จจนได้
ก็เกือบโป๊ะ <laughs> คือหนูคือ ถ้าให้ยอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้งเพราะมันก็ครบรอบ10 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันครบรอบผ่านไป ก็อย่าง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาแบบว่าแบบจะเจอก็เจอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้หนูก็เลยเออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงๆเลยใช่
เรามีความเอ๊ะบ้างไหม
เอ๊ะว่า
หนูเอ๊ะ ตั้งแต่เขาขอคิวแล้ว เพราะว่าเหมือนพี่ชินเป็นคนที่หนูว่าพี่ๆน่าจะรู้เขาง่ายมากๆเขาแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะอยู่ดีหัวล็อกเลยนะล็อกคิว แบบแปลก <laughs> ไม่ปกติ
แต่พี่ชินบอกว่าเราก็เป็นสายมูเหมือนกันว่าถ้าขอจังหวะนี้มันจะดีขอในช่วงเวลานี้เราเหมือนไปมูมาแล้ว
ใช่ ไม่ no no หนู นางมั่วละตาชินมั่วละคือหนูไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลยแต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าอุ้ยช่วงอายุของหนูน่ะแบบต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหนตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันใช่
พอพร้อมแล้วเนาะ
ต้องพร้อมแล้ว
วาดฝันงานแต่งยังไง
คิดไว้ไหมแผน
ดรีมอะไรมาอะไรอยู่
เตรียมงาน
ก็ อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะคือเราเป็น feel แบบว่าแบบเป็น feel แบบว่า ฝรั่งทั้งคู่ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสอะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจจะเป็นแค่เล็กๆไม่ได้ใหญ่ยังไงหรอ
อาจจะเป็น
หนูก็อยากใจหนูอยากเล็ก แต่ชินก็ชอบเล็กแต่คนรอบข้างไม่อยากให้เล็ก
อ๋อ
ใช่
จะเป็นช่วงไหนอะไรประมาณไหนยังไง
คือถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้อะค่ะเป็น wedding party ก็อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้ไม่ทันจริงๆแต่ อาจจะเป็นแบบว่า official แบบ official จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้หนูว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วค่ะงานหนูจะแจ้งไป
ก็เรียกว่าเราเหมือนแบบอยากจะไปสร้างอนาคตมากกว่าที่จะมาจัดอย่างนี้ไหมพี่ชิเขาก็มองแบบว่า
หนูก็มองเห็นด้วยกับพี่ชินเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ทำงานแบบ หนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆอะไรทำงานกันแบบสุดๆเลยแล้วก็เราโฟกัสกับที่งานแล้วก็โฟกัสกับการทำบ้าน
อ่า
บ้านเหมือนวันทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าแบบโอ้โหมันใช้แรงกายแรงใจใช้เงินทุกอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
แต่ก็เรียก
เอาเงินไปทุ่มกับบ้าน
ตอน
ก็เลยเรียกหอเรือนหอร้อยล้านเลยใช่ไหม
100 ล้านจริงไหม
อุ้ยห่างจากไหนคุณแม่
แต่มันใหญ่อลังการอะไรงาน
เออ
ไม่
อันนี้เรา
สร้างมากเลยนะลิลลี่
ถึง
อ่า
ไม่ถึงแต่นั่นแหละน่าใช่ประมาณนั้นไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อแต่นอกจากเรือนหอร้อยล้านเพชรเราก็ใหญ่มากคนโฟกัสแหวนเพชร
อ๋อ เออคนโฟกัสแหวนเพชรเธอมันตาแตกมาก
คือ หนูโดนถามเยอะมากแต่แบบว่าหนูไม่อยากให้โฟกัสแหวนเลยคือแบบคือไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูว่าโอเค happy หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกได้ไหมกี่
กี่กะรัต
ขอไม่พูดขอเดาเป็น feel แบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่า เป็น feel เดาเลยให้เดาใช่ก็ใครเดาถูกก็ DM มาเดี๋ยวจะบอก
แต่เพื่อนก็ happy ด้วยมากเลย
เพื่อนเพื่อนคือแบบ
เพราะว่ามี iPhone 16 ก็ไม่เท่าหรอก
ไม่เท่าเทียบกันไม่ได้เลย
อ้าว
อ๋อหลอกหลอกไม่คือเพื่อนเพื่อน happy เพราะว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของลี่กับพี่ชินอยู่แล้วตั้งแต่แบบอยู่คบมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบสักทีทุกคนคือแบบลุ้นกับหนูว่าทุกคนคือร้องไห้ไปกับหนูร้องไห้กว่าหนูอะค่ะ
อ่า
ใช่
ก็เรียกว่าแต่ง
ก็เรียกว่าแต่ง
แล้วเขามีลูกเลยใช่ไหม
น้องมีลูกเลยนะ
ใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกันคือเขาว่าแล้วแต่เราคือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึง
ยังไงคะ
ก็ยอมกว่าเดิม
อุ้ย
ใช่ อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว รีบๆสักทีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้นค่ะ
เรียกว่ายอมตามใจลี่ทุกอย่างเนาะ
ใช่ มันก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอันนี้ค่ะ ใช่
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนะโอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนะครับลูก
ได้ค่ะ
ตาแตกมาก นี่ตาแตกนะตานี้
โอ๊ยแม่ไม่กลัวโดนดราม่าแบบว่า
ลิลลี่ insert หันจากซ้ายเลยค่ะ
ลิลลี่ต้อง
แม่มันทำให้ดราม่า
ไปขวาเลยค่ะ ไม่ดา
นะ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่แบบไม่ได้ขนาดนี้อ่าโอเค
โชว์ เออต้องโชว์กัน เดี๋ยววนมาแป๊บนึง
ลิลลี่ก็มีนะ
เรียกลูกสาวเข้าให้นะ นี่นะโชว์ค่ะ โอเคเอาตรงกลาง
โอเคตรงกลางโอเคตรงกลางกล้องไหน
โตครับ เข้ามา
เรียกเลยค่ะตรงกลางกล้องเรียกเลยค่ะ
เนี่ยไปนี่ นี่ไล่ไปเลยก็ได้ นี่ตาแตก ต้อง100กะรัตนะแม่บ้าน ไอ้ก็อยากให้เราไง
โอเคก็ไหนอีกเรียกเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไปงานต่อจ้า
รีบขยับมาตรงนี้ให้หน่อยนะคะ
อ่านี่มา
กี่กะลัดคะเนี่ยแหวนนะ
กี่กะลัดแสบตาหมดแล้ว
แหวนอยากให้หลุดโฟกัสอยากให้หลุดโฟกัส
ให้เดาเล่นค่ะเล่นเกมกัน
ตาย เออ
อ่ะ
เกินมาก
อันนี้ได้ครบยังเอ่ย อันไหนยังไม่ได้บอกมือจ้า
นี่อีกทีอีกทีนี่จ้ะ
โอเคนะคะ
โอเคครับเอา
มา ลิลลี่จ๋า
ชาลีมากี่ตาที่ชาลีนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะฝากไปถามพี่ชนเองว่ายังไง
อ่า
นางแบบ